เดี๋ยววันนี้ก็จะมาพาทำเมนูที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ในโซเชียลมีเดียตอนนี้นะคะ นั่นก็คือ เมนูโยเกิร์ตกับบิสกิตนะคะ ว่าเราจะมาทำอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราจะทำเป็นสามเมนูย่อยนะคะ สามรสชาติย่อยกัน เริ่มจากธรรมชาติก่อนนะคะ เราจะใช้กรีกโยเกิร์ตของยี่ห้อนี้นะคะ The Cheese Baron นะคะ หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้มีคนบอกอร่อย เราก็เลยใช้ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะแบ่งใส่ถ้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากกินแค่รสชาติเดียวนะคะ สามารถเอาเสียบลงไปในกระปุกได้เลยที่เหมือนตามคลิปทั่วไปทำกันนะคะ แต่ว่าของเราอยากลองทำสามรสก็เลย จะแบ่งออกมานะคะ ทำใส่สามกล่อง อันนี้จะเริ่มที่รสชาติแรกก่อนนะคะ พอตักแบ่งลงมาแล้วเราก็จะกดให้ผิวมันเรียบลงไปนะคะ แบบนี้ กดอัดลงไป ชึบ ชึบ จะใส่ตัวบิสคอฟตัวนี้ลงไปนะคะ นี่แตก ปักลงไป ชึบ ปักอีก ชึบ แตกลงไปเลย ชึบชึบชึบ ประมาณนี้ แล้วก็ แช่ไว้อย่างน้อยหกชั่วโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ไว้เลยคืนหนึ่ง นี่คือกล่องแรก มารสชาติที่สองเราจะใช้มัทฉะตัวนี้นะคะ ก็แบ่งออกมาเหมือนเดิม เนื้อข้นมาก เอ๊ะ ชุบ แล้วก็จะใส่ผงชาเขียวอันนี้นะคะ ไปหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ลองดูก่อน คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา สองช้อนหรือเปล่า นะครับ แล้วกลัวว่ามันจะขมไปหน่อยนะคะ เราจะเติม หล่อกล้วยไปนิดนึง จากนั้นคนให้เข้ากันไปเลยค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปาดติด ให้มันแน่นๆเหมือนกันนะคะ จึ๊บ นี่ ชึบ ก็จะใส่บิสกิตลงไปเหมือนเดิม ชึบ ขนมกินยามแบบยามท้องว่างแล้วไม่มีอะไรกินนะคะ แล้วก็ยังได้โปรตีนอยู่ แต่อาจจะได้แคลอรี่เพิ่มจากบิสกิตนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเทียบกับ พายบลูเบอรี่ชีสปกติก็จะโอเคอยู่นะคะ กันไปดูจุ๊บๆนี่อันที่สองนะคะ มัทฉะ เสร็จเรียบร้อย ที่หนึ่งที่สองชึบ ต่อไปจะเป็น โกโก้นะคะ ช็อกโกแลต กำลังคิดอยู่ว่า ทำลงไปในนี้เลยดีไหม ก็ทำลงไปในนี้เลยก็ได้ เราจะใส่โกโก้ไป หนึ่งส่วนสองช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวลองดูสิก่อน แต่คิดว่าน่าจะใช้สองช้อน ประมาณนี้ กลัวขมนิดนึงนะคะ ก็จะใส่หล่อฮังก๊วยลงไปสองจึ๊บ แล้วก็คนเลย โอเค ก็คนได้ประมาณนึงแล้วนะคะ เนียน เนียนประมาณนึงแหละ ก็เหมือนเดิม เอาบิสกิตลงไปเลยครับ วางแนวนอนก็ได้ จะได้จมนะ นี่จะได้จมลงไปในนี้ จะได้บิสกิตจะได้นิ่มๆนะคะ จะลงไปชุบ ทำกินเองไม่ต้องกลัวนะครับ มือล้างแล้วนะครับ โอเคครับ หักด้านนะก็อยากลงไป ชุบ ชุบ นี่ นี่ เดี๋ยวนี้เราจะปาด อันนี้มันแนบมันนิดนึงนะ มันมีที่ติดปลายอยู่ โอเค แล้วก็เดี๋ยวจะปิดฝานะคะ เอาสามกล่องเข้าตู้เย็นกัน เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะ นี่นะคะ เราจะเอารสธรรมดาธรรมชาติของเรานะคะ กินกับเชอร์รี่ที่เราได้มา ไม่รู้มันจะนุ่มยัง เฮ้ย นุ่มแล้ว นุ่มแล้วนะคะนี่ ก็ รู้ ตักออกมากิน แต่กินไม่หมดนะ เพราะอยากชิมหลายรส แต่เอาแค่ อุ้ย เอาแค่นี้ คือกรีกโยเกิร์ตอะมันข้นมากเลยทุกคน ประมาณนี้ เอามาหนึ่งอัน ก็เราจะมาลองชิมกันนะคะ นี่ โอ้เนื้อข้นมาก อืม อร่อยอ่ะ มันนัว เปรี้ยวนิดๆ เนื้อแน่นๆ ก็หอม ตัวบิสกิตของ เอ่อ ตัวบิสคอฟอะค่ะ กลิ่นแบบพวก อบเชยอะไรเงี้ย แล้วก็ความหวานได้จากตัวบิสกิต อืม อืมค่ะเฮอรี่ หอมมาก เดี๋ยวไปชิมอีกสองรสกัน เราจะมาลองรสโกโก้กันนะคะ อยู่ในกระป๋องนี้ เราจะแบ่งออกมาเหมือนกัน ช่วยว้าว น่ากินมากเลย ดูสิ สักสองช้อนนะครับ ชิมสักสองช้อน หลังวิ่งนะครับ สองช้อน เป็นขนมยามเย็นแบบว่า เอ่อ ไม่ได้ผอมมาก แต่ว่าก็ได้สารอาหารเพิ่ม <laughs> อะไรอย่างงี้ ชิมกันครับ อืม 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 อร่อย อันนี้จะแตกต่างจาก ไอ้รสธรรมชาตินิดนึงนะคะ ของธรรมชาติมันจะแบบ เปรี้ยวๆนัวๆอะไรเงี้ย แต่ว่าอันเนี้ยมันจะแบบ มีกลิ่นของโกโก้เข้มขึ้นมานิดนึง แล้วก็เราอะใส่ไอตัวหล่อฮังก้วยลงไปนะคะ มันก็จะ เปรี้ยวน้อยกว่า ไอธรรมชาติ รสธรรมชาติที่เราชิมไปนะคะ โดยรวมคือดี แต่เราว่าอันนี้ไม่ต้องใส่หล่อฮังก้วยเพิ่มก็ได้นะ คือตัวบิสกิตอะมันค่อนข้างจะทำให้ เอ่อตัวโยเกิร์ตอะมันค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แล้วก็เนี่ยคือ แค่ผสมกับตัวโกโก้ แล้วก็ อ่ากรีกโยเกิร์ต แล้วก็ใส่บิสกิตได้เลย very good อืม เนื้อดีมากเลยอะ เนื้อโยเกิร์ตดีอะ อร่อย มาชิมรสสุดท้ายกันครับ มัทฉะ นะครับผม นี่ แล้วก็ก่อนกินก็กดลงไป มันก็จะนิ่มอย่างนี้เลยค่ะ บิสกิตของเรานิ่มแล้ว อันนี้จะชิม หนึ่งคำถ้วน ก่อนไปทำงานนะครับ ว้าว นะครับ อืม อืม อันนี้ใส่มัทฉะน้อยเกินไป มันเลยจะมีความใกล้เคียงกับรส original แต่เราว่า ทั้งหมดทั้งมวล แบบ original อร่อยสุดเลย ไม่ต้องทำอะไรเยอะด้วยค่ะ แนะนำ original อันอื่นคือถ้าเกิดจะใช้ก็ต้องเพิ่ม ปริมาณผงเป็นประมาณสองเท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันถึงจะออกรสชาตินะ ลองมาทำตามกันดูนะคะ